ผมเชื่อเลยนะครับว่าช่วงนี้หลายๆ คนอาจจะกำลังมองหาปรินเตอร์ดีๆ ไว้ใช้นะฮะแต่ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะฮะเดี๋ยวผมพามารู้จักกับเจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะ Brother DCP-T730DW มาพร้อมกับฟังก์ชัน Print Copy Scan แล้วก็ Wi-Fi ด้วยนะฮะ และความพิเศษของตัวนี้นะฮะเขามาพร้อมกับถาด ADF อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆมี กระดาษอย่างเงี้ยอยู่ 4-5 แผ่นอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆจะ ถ่ายเอกสารไม่ต้องไปแบบว่าปึ๊บวางปั๊บถ่ายทีละแผ่นอันนี้เสียเวลามากครับเพียงแค่มีถาด ADF ตรงนี้เพื่อนๆก็จะประหยัดเวลาไปได้เยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ อย่างนี้ ใส่ปั๊บ ใส่เข้าไป โอเคแล้วก็ กดถ่ายเอกสารได้เลยเลือกจะถ่ายสีหรือขาวดำผมขอเลือกเป็นขาวดำก่อนนะฮะเพียงเท่านี้ก็สามารถถ่ายเอกสารไปได้แบบยาวๆ เรียบร้อยเพียงแค่นี้ก็ได้เอกสารออกมาภายในครั้งเดียวแล้วไม่ต้องไปป้อนทีละแผ่นทีละแผ่นแล้วก็ความพิเศษของถาดตรงนี้นะฮะ นอกจากถ่ายเอกสารได้แล้วเขายังสามารถสแกนทีละหลายๆหน้าได้ด้วยนะฮะตรงนี้สมมุติเพื่อนๆมีกระดาษอยากสแกนหลายใบก็เหมือนกันครับวางไว้กดที่สแกนแค่นั้นจบเหมือนกันครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า Air Print เป็นฟังก์ชันที่พิเศษและดีมากๆสำหรับสาวก iPhone นะฮะเพียงแค่เพื่อนๆใช้โทรศัพท์ iPhone สามารถสั่งปริ้นได้โดยไม่ต้องติดตั้ง driver ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากมากมาย เพียงแค่เพื่อนๆจะพิมพ์ วันนี้ผมจะมาลองพิมพ์เอกสารให้ดูนะฮะเพียงแค่เข้ามาปุ๊บมีเอกสารตัวนี้เป็นเอกสารเป็น PDF นะฮะมีจำนวนอยู่8หน้านะฮะปึ๊บปึ๊บ ดูผมเพียงแค่เปิดเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลย แค่นั้นครับไม่ต้องไปตั้งค่าอาจจะมีตั้งค่าได้ นิดหน่อยนะฮะมีพิมพ์สีพิมพ์2หน้าอัตโนมัติหรือเปล่าอะไรแค่นี้นะฮะแล้วก็ กดพิมพ์นี่ฮะกดพิมพ์เพียงเท่านี้เครื่องก็ทำงานแล้วฮะตอนนี้นะครับตัวเครื่องผมเสียบแค่ สายไฟเท่านั้นเลยไม่ได้มีสายต่อสายอะไรเยอะแยะมากมายความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์2หน้าอัตโนมัติได้ด้วยนะฮะเป็นไงออกมา2หน้าอัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปกลับกระดาษปุ๊บพิมพ์ออกมากับกระดาษไปพิมพ์ให้เสียเวลานะฮะสะดวกสบายครับประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆเลยนะฮะและตัวนี้นะครับมากับความเร็วในการพิมพ์สูงสุด16แผ่นต่อนาทีนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็นี่เป็นงานพิมพ์ที่สั่งผ่านมือถือ สมาร์ทโฟน ก็จะงานพิมพ์ก็ออกมาประมาณนี้ฮะ อันนี้ความละเอียดแบบธรรมดาเลยนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ Android นะครับเราสามารถโหลดแอปง่ายๆได้ผ่าน Play Store นะฮะผมพิมพ์เข้าไปว่า Brother iPrint and Scan นะฮะก็จะเจอหน้าตาแอปเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับหลังจากเพื่อนๆโหลดแอปมาแล้วนะฮะก็เข้ามาที่ เชื่อมต่ออุปกรณ์มาที่ Wi-Fi Direct นะฮะ Wi-Fi Direct รอสักครู่นะฮะแล้วก็จะเจอ ชื่อ DCP T730DW นะฮะกดเข้าไปได้เลยโอเคครับผมหลังจากที่เราติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยนะฮะให้เรามาที่พิมพ์เลือกพิมพ์เอกสารหรือว่าพิมพ์รูปภาพส่วนวันนี้ผมจะมาเลือกเป็นพิมพ์รูปภาพแล้วกันฮะนี่ผมมีรูปภาพน้องหมาน่ารักเพียงแค่นี้ครับสามารถกดสั่งพิมพ์ได้เลย ปั๊บ Android แล้วก็สามารถใช้ได้แบบไม่ต้องไปน้อยหน้าเลยฮะใช้ง่ายด้วยนะตัวนี้ โอ้โห นี่ฮะรูปบอกเลยว่าสวยสีสวยสดใสคมชัดมากๆเลยนะฮะนี่ฮะ และตัวนี้นะฮะมีฟังก์ชันพิมพ์ไร้ขอบด้วยนะฮะเป็นไงครับคมกริบเลยนะฮะถ้าใส่กระดาษของตัวนี้นะฮะจะอยู่ด้านหน้านะครับผมเนี่ยถาดกระดาษเราสามารถ ถอดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะปึ๊บและถาดตัวนี้นะครับสามารถบรรจุกระดาษได้สูงสุดถึง150 แผ่นนะฮะแล้วก็ข้อดีของถาดกระดาษอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะฮะหนึ่งเลยนะครับคือกันฝุ่นแล้วก็กระดาษไม่งอนะครับผมช่วยยืดอายุในการใช้งานของตัวเครื่องไปได้ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับเรื่องของการรับประกันนะฮะตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่ 2 ปีนะฮะและหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สั่งซื้อภายใน 30 กันยายน 2568 นี้นะครับจะได้รับประกันเป็น 3 ปีหรือ 30,000 แผ่นนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะครับรีบสั่งซื้อกันเข้ามานะครับผมแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปดูการรีวิวแล้วนะฮะอยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ